สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท PNPSCIENCE จะมา สอนวิธีการใช้งานเครื่องวัดค่าออกซิเจนละลายน้ำรุ่น DO600 ของยี่ห้อ Extech นะคะ ส่วนประกอบโดยทั่วไปของเครื่องก็จะประกอบไปด้วย ส่วนหัวที่ใช้สำหรับใส่แบตเตอรี่ หน้าจอ ฟังก์ชัน ปุ่มฟังก์ชันใช้งาน 3 ปุ่ม และบริเวณหัวอิเล็กโทรดนะคะ ถ้าเราเปิดฝา ก็จะพบ กับ membrane ตัวนี้ ซึ่งทาง Extech เนี่ย แถมมาในเซ็ตทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันนะคะสำหรับ membrane นะคะ โดยทั่วๆไปแล้ว ตัวเครื่องตัวนี้ก็สามารถจะใช้งานวัดค่า DO ได้เลยนะคะ โดยการกดปุ่มเปิดเครื่อง รอให้หน้าจอพร้อมสำหรับการใช้งานและจุ่มนะคะลงไปในน้ำตัวอย่าง ค่าก็จะอ่าน บริเวณหน้าจอนะคะ ฟังก์ชัน hold ก็สามารถใช้สำหรับคงค่าและเมมค่าได้ ฟังก์ชัน cal recall ใช้สำหรับเรียกดูค่าที่เราทำการเมมไว้ แล้วก็ใช้สำหรับ calibrate นะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมี option เสริมก็คือสาย ที่ใช้สำหรับจุ่มลงไปในบ่อน้ำที่ลึกกว่าเกินกว่าที่มือของเรานะคะ จะจุ่มเครื่องลงไปได้ เราจะทำการเปลี่ยนให้ดูนะคะ สาธิตการเปลี่ยน อันดับแรกต้องปิดเครื่องก่อน จากนั้นเอา capture นี้ออกนะคะ ปลด ตัวเกลียวนี้ออกนะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ ข้อควรระวังก็คือว่ามือของเราเนี่ย ห้ามไปโดนตัว membrane โดยตรงนะคะ จะทำให้การวัดค่า ไม่ถูกต้องได้ เพราะว่า membrane ไม่คงสภาพเดิมนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะปลด ตัวขั้วตรงนี้ออกนะคะ ดึงออกเลยง่ายๆ จะเห็นว่า บริเวณหัวค่ะจะมี ระบบ มีสัญญาณที่ใช้เสียบขั้วต่อกันอยู่นะคะ เราจะนำตัวนี้ ตรงที่เป็นตัวขั้วไฟนะคะ ต่อเข้ากับสายฝั่งนี้นะคะ บริเวณ O-ring ที่มี O-ring เสียบลงไป ได้เลยนะคะ กดลงไปไม่ต้องหมุนอะไร จากนั้นเอาตัวนี้ เข้าไป ทำการล็อกไว้นะคะ ทีนี้ จะมีตัวที่เป็นเหล็กใช้สำหรับถ่วง ให้ตัวอิเล็กโทรดนะคะจมน้ำ ก่อนอื่นต้องเสียบตัวอิเล็กโทรด กลับเข้าไปในสายไฟ ปลายด้านตรงข้ามนะคะ เสียบให้ตรงกับขั้ว ทำเหมือนด้านเมื่อกี้นะคะ ดูขั้วให้ตรงกันนิดนึงนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ใส่ตัว เหล็กลงไปได้เลย และใช้ตัวฝาเกลียวเนี่ยค่ะ ครอบทับลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้ โผบเนี่ยยึดติดอยู่กับขอบ เหล็กทางฝั่งนี้ นะคะแค่นี้ก็ได้นะคะ เวลาใช้งานเราก็แค่โยนตัวโพรบเนี่ยค่ะลงไปในน้ำเห็นไหมคะ มันจะไม่หล่นโพรบจะไม่หล่นลงไปทำให้ มันสามารถค้างอยู่กับตัวเหล็กนี้ได้ แล้วก็จมอยู่ในน้ำ ด้านที่เป็นตัวเครื่องเราก็จะชูอยู่ด้านบนเพื่ออ่านค่าได้ ค่ะ การใช้งานตัว DO600 ก็ง่ายๆสั้นๆแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ